พอได้ตำแจ่วนี่ ป่าพริกพี่น้อง ป่าพริก
นึ่งข้าวเหนียวร้อน
ๆ ตำป่น ป่นปลาทู ถ้ามีป่นปลาข่อ ป่นปลาข่อก็มันคือสิแซ่บว่ะ นี่ป่าพริกพี่น้อง
ป๊า มาเก็บเหมือนเจ้าของปลูกไว้เลยเนาะ
อ้าว ขออนุญาตแล้ว เดี๋ยวเอาไปชั่งกิโลพร้อมกันเลย ครับ บ่ต้องเอาไปหลายดอก เอาไปพอตำจักเวลา พอหลาย เอาหลายๆ อย่างเอา
ถั่วก็มีนะ ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
ป๊า ต้นนี้มา ลูกใหญ่
ๆ เอา ครับ นี่ฮอยเพิ่นไอ้เด็ดใบ แต่งใบมันออก ใบมันดก
เพราะว่ามันจะได้ลูกโตไม่เบียด
ใบมันดก
กัน ต้นนี้ดกมาก
โอ้ เสียงชะนีอยู่ในป่าพุ้นพี่น้องเอ้ย จั่งแม่นพุ้น ป่าอุดมสมบูรณ์แท้วะ มีฮอดเสียงชะนี ฮอดเสียงไก่ป่า เอา พอละ พอละ ไป ไปอยู่บ้านเรา ผสมเดี๋ยวมันสิ บ้านเฮาก็บ่ได้กิน เดี๋ยวมันสิแก่ก่อน พี้ต้นพี้ ต้นนี้หลายๆ ต้นนี้แก่
ชื่นชม ดก เก็บไปตำน้ำพริก
นี่แหละครับ บรรยากาศยามเช้าๆ กับกิจกรรมทุกๆ มื้อของเฮาทีมนักปั่น ทีมนักปั่นมีอยู่สองคน นี่เป็นกิจกรรมยามเช้าครับ ทุกๆ เช้า มื้อนี้มีโอกาสก็เลยได้แวะมาเก็บผักเก็บพริก แบ่งปันบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้อิ่มท้องไปนำกันพร้อม ตอนกินก็ต้องกินให้เห็นพร้อมเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าเก็บไปแล้ว ทุกขั้นตอน <laughs> พี่น้องเห็น <laughs> เห็นธุระภารกิจ <laughs> บ่ว่าสิเฮ็ดหยังซุมื้อนี้ก็เป็นคลิปเบิด เอา ความสุขครับ เป็นการเป็นงานเฮาอีกชนิดหนึ่งๆ
สด
ครับ
สดๆ งาม
เอาพี่น้อง ได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับ
ๆ ภาชนะใส่ของเรา
อันนี้นี่ ภาชนะเอามาทางนี้ นี่ เช้านี้ก็ได้ฮอดผักชีจีน ได้บักเขือ ได้บักพริก ไปกินพร้อม
ถั่วฝักยาว
ครบสูตรเลยครับ
ถั่วฝักยาวก็มี
เอาถั่วฝักยาวนำจักหน่วยสองหน่วย พอได้ไปตำรวมกันกับไอ้บักหุ่ง ไปพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ